สวัสดีครับ วันนี้เรา ก็จะมาแนะนำการนุ่งโสร่งเอาแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมทำคลิปแต่ละคลิปนี้ นุ่งโสร่งรู้สึกจะ ยากๆ อันนี้เป็นโสร่งที่เรียกว่าเย็บตรงแล้วนะครับ หรือเย็บเป็นผืนแล้วนะครับ เย็บเป็น เป็นถุงแล้วนะครับ ก็จะนุ่งแบบนี้ซึ่งคิดว่าใครๆคนอีสานน่าจะนุ่งได้กันอยู่แล้วนะครับ คือเราจะผูกตรงนี้ก่อนครับที่เอว ดึงให้ พอดีกับตัวนะครับ คือนี้ถ้าผ้ามีความกว้าง ซึ่งซึ่งถ้าเย็บแล้วเนี่ยมีความกว้างสัก เอ่อคือถ้าผ้ามีความยาวสักสองเมตรนะครับ ซึ่งผมชอบผ้าขนาดนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าสั้นกว่าสองเมตรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล็กไปสำหรับผม ซึ่ง ค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงแต่ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้นะครับก็พับเป็นจีบหน้านางนะครับ ก็ยัดเข้าไป นี่ครับ อันนี้ผมเพื่อความมั่นใจนะครับ ถ้ามีรัดประคตหรือเชือกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเข็มขัดแบบนี้ ครับ เอาผ้าขาวม้าก็ได้นะครับ สวยๆ คาดลงไปครับ เรียบร้อยครับ